เอาเลยเนาะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
พี่เบิร์ดยินดีด้วยค่ะกับรางวัล
พี่เบิร์ดกับรางวัลนี้เป็นไงบ้างคะแบบดีใจภูมิใจไหมคะ
พี่ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะครับสำหรับการได้รับรางวัลของคมชัดลึกนะครับ เพราะว่าเป็นกว่าจะมาถึงวันนี้มัน กว่าจะมาถึงวันนี้นะ เราคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเพราะว่าเราติดตามกันมาเยอะแล้วนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ขอบคุณคมชัดลึกที่เขา พยายามทำให้เรารู้สึกว่า วันที่ผ่านมาของเรามีมีค่ามากแค่ไหนนะครับก็คือรางวัลนี้แหละครับ
มีแซวตัวเองก่อน
<laughs> ใช่ครับคือ รู้สึกตื่นเต้น กับการรับรางวัล โดยเฉพาะของคมชัดลึกนะครับแล้วก็ ใช่ครับคมชัดลึกจริงๆโดยที่เขาคิดว่าเขาคิดว่าทำยังไงจะจะทำให้คนรู้ว่า เราทำงานกันอย่างยังไงบ้างเราเหนื่อยกันยังไงบ้างนี่ก็คมชัดลึกแล้วนะครับ
กับคำว่านักร้องเพลงไทยสากลทรงคุณค่าตลอดกาล เป็นยังไงบ้างคะ พี่เบิร์ด นักร้องเพลงไทยสากลทรงคุณค่าตลอดกาล
แบบ
เป็นยังไงบ้างคะ
นักร้องเพลงไทยสากลตลอดกาล
อ๋อครับผมก็จะร้องตลอดกาลครับ
อ๋อ
ให้สมกับรางวัลเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนยกให้พอทุกคนยกให้เป็นตลอดกาลเนี้ยค่ะพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
รู้สึกยังไงบ้างคะเลย
คำว่าตลอดกาล ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับพี่เบิร์ต
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคมชัดลึกครับขอบคุณมากๆครับและเบิร์ตจะร้อง ตลอดกาลครับ
นี่ พี่เบิร์ดจะไม่มีวัน
ไม่มีวันพักเลยใช่ไหมพี่
พัก
ไม่มีวันยมเลยพี่ภาษาวัยรุ่นบอกไม่มีวันยม
ไม่มีวันไม่มีวันหยุดที่จะเป็น
ไม่มีวันยม
เออ ไม่มีวันยอมอัน
เออ
นี้
boost boost energy
โอเคพุทพุทเอเนจี
ใช่สับสับใหม่เลยค่ะ
พุทพุทเอเนจี
ค่ะ
ไม่ยมไม่ยมพุทพุท
ไม่ยอมไม่อ่อม
เออ
เอเนจีเออ
ต้อง
ไม่ยอมไม่อ่อมด้วยค่ะ
ไม่ยมไม่อ่อน
ไม่อ่อมไม่อ่อม
ไม่อ่อม
เออ
ไม่ยมไม่อ่อมพุทพุทเอเนจีอ่า
เอ อ
วัยรุ่นมาก
เย่
นี่วัยรุ่นมากพี่เบิร์ด
เคล็ดเคล็ดลับยังไงให้ให้พี่เบิร์ดไม่ยมคะทำไงให้รู้สึกว่าเราไม่ยมมีแบบ energy ในใจตลอดเวลา
ก็ต้องไม่ยมจริงๆก็ต้องพุทพุทจริงๆไม่มีใครก็พูดเองได้ครับ
เออ ก็คือปลุกพลังในตัวเองตลอด
ใช่ครับพยายามทำอะไรที่เราเคยทำแล้วก็ ยังทำต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดเด็ดขาด อย่าหยุดสวย
อ่า
แต่ไม่มีแฟนนะพี่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เบิร์ดแบบว่าพี่เบิร์ดก็มีการแบบว่าเรียนรู้น้องๆนักนักร้องนักร้องรุ่นใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอยู่ด้วยเหมือนกันแบบการไป featuring หรือไปทำเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดว่า นักร้องรุ่นใหม่เนี่ย เขามีความคิดความอ่านของเขาเองนะจ๊ะแล้วก็เขาก็มี เดี๋ยวนี้โลกมันเจริญแล้ว เขามีตัวเลือกให้เยอะ ขอให้น้องๆเลือกให้ถูก เท่านั้นเป็นพอ
แต่พี่เบิร์ดก็ไม่เคยไม่เคยหยุดที่จะแบบว่าอัปเดต
พัฒนาตัวเอง
ตอนนี้พี่พี่เบิร์ดกำลังเล่นโซเชียลอยู่ด้วย
ใช่
ใช่ครับพี่เบิร์ดเล่นทุกอย่างพี่เบิร์ดปูดปูดพี่เบิร์ดไม่ยมพี่เบิร์ดไม่ออก
ใช่ นี่ เออ Energy คุณพูด energy
ติ๊กต็อก
ปูดปูดเอเนจี
เออ
<laughs> ผมมือเว้ย
ค่ะ
ทุกวันนี้ติดติดโซเชียลไหมพี่เบิร์ด
หยุดไม่ได้ครับ
หยุดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะตอนนี้
แค่หยุดไม่ได้เท่านั้นเองครับปูดปูดเอเนจีมากเลย
เออ
ติดติดใจตรงไหนคะพี่เบิร์ด
ติดใจตรงไหนคะ
มันมันมันเร็วครับ
อ่า
มันเร็วดีครับ ไอ้ไอ้คำว่าเร็วดีเนี่ย มันก็พูดเอเนจีเป็นดีไม่ดีเหมือนกันนะ
ใช่
เราต้องพูดพูดเอเนจีในเรื่องที่
อ่า
ใช่
ดีๆเนาะ
TikTok เบิร์ดเล่นหรือยังคะ TikTok
โอ้โหจะเหลือเหรอ
กี่ กี่ชั่วโมงครับไขไขทีนึงกี่ชั่วโมงครับพี่
ดูอะไรพี่ดูแบบคนเต้นหรือว่าดู
ไถทั้งวันไถทั้งคืน
โอ้
ชอบคอนเทนต์ประมาณยังไงคะพี่เบิร์ดที่เวลาเวลาคอนเทนต์
คอนเทนต์ที่โดนใจพี่เบิร์ดอะค่ะ
คอนเทนต์โอ้โห ล่าสุดที่พี่พี่ได้ไปกับน้องอ้น
อ๋อของพี่อ้นใช่ไหมคะ ก็คือเพลิดเพลิน
โอเค อ่ะ
ไม่แน่ใจ
คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดล่ะคะ
คอนเสิร์ตที่เบิร์ด November ที่จะถึงนี่ครับ
อ่า
อ๋อ
ล่าสุดที่เราก็ได้เจอกับ สาวๆสวยๆ สี่ห้าคนเพียบเลยครับคราวที่แล้วเนี่ยเราเจอกันในในแบบของแบบเบิร์ดใช่ไหมครับคราวนี้ในแบบ คนนกกับดอกไม้ครับ
แง้มแง้มหน่อยได้ไหมคะว่าสาวสวย
ถ้าแง้มนะไม่พูดเอเนจีไว้ให้
อ๋อ
ถ้าแง้มก็งอมเสีย
กี่ชั่วโมงดีคะพี่เบิร์ดกี่ชั่วโมงดีคะคอนเสิร์ต
สาม up ครับ
คือนอกคือพี่เบิร์ดนี่คือแบบฟิตอยู่แล้ว ตอนนี้คือต้องให้เป็นแฟนฟิต สู้พี่เบิร์ด
ใช่ครับคือพระเอกของโชว์ในครั้งนี้คือการ duet นะครับคือการร้องคู่คือการ duet คือการร้องใช้เสียงร้องของเรา ที่ผ่านมามันเป็นใช้เสียงใช้ใช้ energy ของเราพูดพูด energy นะจ๊ะคราวนี้ energy พูดพูดเนี่ยเป็นเสียงร้องพูดพูดครับ
เอ๊ะ
ก็เป็นว่ารอติดตามชมได้เลย
เราติดตามนะครับ November ครับพูดพูดแน่นอนครับพูดพูด energy แน่นอนครับ
พูดพูด
เย
มีชื่อคอนเสิร์ตรอไว้ยังครับพี่เบิร์ด
้
เอ่อคนนกกระดอกไม้พูดพูด energy ครับ
โอ้
พี่หนูขอโทษ ไม่น่าบอกพี่เบิร์ดเลยแต่ว่าขอบคุณขอบคุณพี่เบิร์ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับพูดพูด energy
ขอบคุณครับพี่เบิร์ด พูดพูด energy energy